ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกันอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะค่ะ ด้ามงาฝักไม้ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะเก่าเดิมๆนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ งาก็ฉ่ำนะคะ ค่ะ ไม้ก็เป็นไม้พยุงนะคะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ใบมีดก็สวยงามนะคะเป็นลายจากนารายณ์นะคะเป็นลายที่หายากนะคะ ด้ามและกันแห้งนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ นานๆจะได้มีดลายจากนารายณ์มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ความยาวเก้านิ้วรวมด้ามและฝักนะคะ เฉพาะใบก็ ห้านิ้วค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ทักทายกันเข้ามาที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด ได้นะคะ ค่ะศิวนันท์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่คอยเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดศิวนันท์มีดหมอก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ